เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง first impression ของ Swagger One กันนะครับว่ารู้สึกยังไง สิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกเนี่ยทุกคนเห็นด้วยไหม มันคล้ายๆ Shockwave นะ แต่ผมว่ามันมีความเฟี้ยวกว่า อย่างที่บอกว่ามันชื่อ Swagger One แต่เอาจริงๆคู่นี้มันออกมาพร้อมๆกับ Shockwave เลยนะครับ แล้วก็เหมือนมันเป็น line up ที่แตกออกมาจาก Shockwave อีกที ซึ่งฟังก์ชันของคู่นี้ยังคงเน้นในเรื่องของ traction ดีพื้นทนอยู่นะ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นนะ มึงพื้นมันเหมือน Kai Speed เชี่ยขนลุก ถ้าพื้นของ Kai Speed เนี่ยมันจะเป็นพื้นลักษณะแบบนี้แหละก็คือขรุขระขรุขระสากสากมือเนี่ยซึ่งตัวนี้ก็เป็น Cement Killer เหมือนตัว วี ทู แค่ชื่อก็เท่แล้วเขาจะชูเรื่องการเป็น Shock the Game แล้วก็มีเรื่องของ Nitro แปด Foam นะครับที่จะช่วยเรื่องของการเด้ง rebound อัตราการกระโดดเหมือนที่ผมเคยรีวิวทีมของยี่ห้ออื่นไปก่อนหน้านี้นะครับใครอยากเห็นก็ไปดูคลิปนั้นได้นะโอเคงั้นเรามาลองใส่ดูเลย ผมใส่ แปดจุดห้า นะครับ อันนี้ แปดจุดห้า นะ สิ่งที่ผมเจออย่างแรกเลยคือ มันต้องลดหนึ่งไซส์ เพราะว่าผมใส่ อี ยู สี่สิบเอ็ด แต่คู่นี้มันเป็น อี ยู สี่สิบสอง ผมถึงบอกทุกคนว่าถ้าซื้อรองเท้าแบรนด์จีนนะ อยากให้โฟกัสที่ อี ยู หรือไม่ก็ตัวเซนติเมตรของเท้า ไม่อยากให้โฟกัสที่ ยู เอส แต่ทุกคนต้องดูนะ เนี่ยเหลือเลยเห็นไหมเหลือปลายเท้านะครับ ถ้าใครเท้าบานนะครับ อาจจะใส่บวกครึ่งไซส์ แต่ถ้าใครเท้าเรียวนะ ผมแนะนำแอบจะต้องลดไซส์ด้วย
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
อ๋อ เสียงมันจะแน่นๆ เสียงมันจะไม่แบบแหลมออก แต่หนึบนะ ดีเลย ผมรู้สึกเลยว่ารัดกระชับทั้งปลายเท้านะครับ แล้วก็เท้ามันมีส่วนลักษณะเหมือนมัน curve ขึ้นด้วยนะครับ มีความรู้สึกว่ามันจะพุ่งได้ ซึ่งคู่นี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ตอนนี้ทาง ANTA Thailand เนี่ยเขาจัดโปรเหลืออยู่เพียง สองพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปดูตะกร้าได้ แล้วถ้าใครอยากให้ผมเทียบคู่นี้กับรุ่นอื่น ไม่ว่าจะเป็น Shockwave หรือแม้แต่ Kai Speed ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ว่าพื้นมันคล้ายกันมากๆทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้เจอกันคลิปหน้า